บทที่สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตุหิเอวะตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตานังสัน ทัสนายะ ภิกขุสังฆจะ อัตโขจตุนนังสุตวาสกายิกานังเทวตาเอตทะโหสิยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตานังภควันตังทัสนายะทิภิกขุสังฆจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกะเยมะ เมยามะ อุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปจิกะคาถาหาเสยยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยถาปิ นามะ ภัสวา ภลวาปุริโสสมัช ชิตังวาพาหังปะเสย ปะสาเรยะปะสาริตังวาพาหังสัมมิเชยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตร หิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควโตอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังติตาโขเอกมัน เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอัค อาคะตัมมหะ อิมัง ธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัตโขอ ปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตันตะภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโน อุชุมะ อุชุกะมะกังสุสารถิวะเนตานิ คะ เหตวาหิอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปะลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเคชา เตจรันติสุทาวิมะลาจักขุมัตตาสุนันสุทันตาสุสูอนาคาติ อัตโขอป ราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคามิสติอปายะภูมิงปหายะมนุ สังเทหัง เทวกายาปริปูเรสันตีติ อัตโขภควาภิกขุ ภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนตุโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัจจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควะ ภคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเออะเหสุงเสยยะถาปิมยหัง เอตะระหิเยนิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตะปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิมยหัง เอตะระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิทิส เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรภาสิ สามีติเอวัม พันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสมิ ยัตถะภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริขพรังอปหิตัตตา สมาหิตา ปุถูสีหาวะสัลลีนาโลมะหังพาหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะ นะสาสุทธา วิปปะสันนะมะนาวิลา เพยโยปัจจสตะเต ยตวาวเนกปิละวัฏเว ตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัตตปะมะกรุง สุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาหุระปุปาตุระหุ ญาณังอมนุสสานะทัสนัง อเปเกสตะมัทขุง สหัสสัง อัฏฐสัตริง สตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสา นะมัทสุง อเปเกนันตะมัทขุง ทิสาสัพพาพุดา อะหังตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคคิตวานาจักขุมา ตะโตอมันตะยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตาเต ชิชานาถะภิกขโว เยโวหังกิตตยิสามิคิราหิอนุปุปโสสัตตะสะ หัสสาวะยะ ขาภุมมากัปปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังชะสะหัสสาเหมวตายะขานันตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง สาตาคิรา ติสหัสสา ยักขา นานตะวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง อิเจเต โสฬสะสหัสสา ยักขา นานตะวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง เวสามิตตา ปัญจสตา ยักขา นานตะวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง กุมภิโร ราชคหิโก เวปุลลัสสะ นิเวสนัง ภิยโยนัง สตะสหัสสัง ยักขานัง ปุยิรุปาสติ กุมภิโร ราชคหิโก โสปาคะ สมิติง วะนัง ปุริมัญจะทิสังราชา ธตรัฏโฐ ปสาสติ คันธัพพานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภะโว อินทนามามหพลา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง ทักขินัญจะทิสังราชาวิรุฬโห ตัปปะสาสติ กุม ภัณฑานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภะโว อินทนามามหพลา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะทิสังราชาวิรูปักโข ปัสสาสติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภะโว อินทนามามหพลา อิทิมันโต อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโร ตัปปะสาสติ ยักขานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภะโว อินทนามามหพลา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง ปุริมัตถิสัง อัฏฐตรัตโถ ทักขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโร อุตรัง ทิสัง จัตตโร เต มหาราชา สมันตาจตุโร ทิสัง ทัตทัลละมานา อัฏฐังสุ วเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโน ทาสาคู ไวจะนิกาสถะ มายากุเตนทุเวเตนทุ วิภูจะวิภูโต สหจันทโน กามะเสโถ จะกินนุมันทุ นิมันทุจะ ปะนาโท โอปะมัญโยจะ เทวสูโตจะ มาตะลิ จิตตะเสโนจะ คันทัพโพ นโรราชา ชโนสโภ อาคูปัญจสิโข เจวะเต็มพรู สุริยวัชสา เอเตจัญเยจะราชาโน คันทัพพาสหราชุภิ โมทมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนัง อาถาคูนภา นาภาษา นาคาเวสาลา สหตัชกา กัมพลัสสตราอาคู ปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตรัฏฐาจะ ยาคูนาคายสัสสิโส ยสัสสิโน เอราวัณโนมหารานาคา มหานาโค โสปาคะ สมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตราสุสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคราชานะ มาสิสุปันนโต เขมมะกาสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุป วะหะยันตานาคาสุปันนาสรณะ มะกังสุสุทาง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรภาสวัตเสเต อิทธิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนะ เวขสาเวปจิตติสุจิตติจะปหารโทนมุจีสหสตัญจะผลิปุตตานัง สพเพวโรจะนามกาสันในหิตวาภริงเสนัง ราหุพัทธมุปาคมุ สมายโยธานิปัทันเตภิกขูนังสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคโม วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสทากายาสัพเพนะนตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขูนังสมิติงวะนัง เวนทูจะเทวาสหดีจะอาสมาจะทุเว ยะมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปนาสิปนาปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวะลาหกาวาสวาสุนังวสโวเสโถสกโกปาขะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนันตาวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาปิกัมวิโขนังสวิติงวะนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชละวคิสิขะ สิขาริวะ อริทกาจะโรชาจะอุมมาปุพะนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุเรยะรุจิลาอาคูอาคูวส วาสวะเนสิโน ทัสเสเตทัสทัสทากายาสัพเพนะนตาวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนัง สมนามหาสมนามานุสามานุสุตมาคิขาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปะทูสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวา เยจะโลหิตะวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะนตาวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวขะนะสาสหโอทาตะขยหา ปะโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สะทามัตตา หาระคชา มิสกาจะยสัสสิโน ธนยังอาคาปชุนโน โยทิสาอภิวัสติ ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนัง เขมิยาตุสิตายามา กัตถกาจะยสัสสิโนละสัมพิตกาลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมารติโนอาคูอัฏฐาคู ปรนิมมิตาทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทัม โมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนะนตวนิโนนามันวะเนนะอาคันชุง เยจันเยจะทิสาสหปวุฒชาติมัคคีลัง โอคตินนะมะนาสวังทักเข โมคะตะรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสหสันนังกุมาโรติโสจะโสปาคะสมิติงวะนังจะหัสสะพรหมโลกานัง มหาพรหมาทิติทติ สุปัน อุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยสสิ โสทะเสถะอิสราอาคูปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชโต อาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสันเทเทเวสพมเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะกันนัสสะ มันทิยัง เอถะคณถะพนถะราเคนะพันธมัทุโว สมันตาปาริวาเรถะ มาโววิจิตถะโวโกจินัง อิติตถะมหาเสโน กันนะหะ เสนังอเปยะอเปสยิ ปะนินาตละมาหัจจะสรังกตวานะเพ ระวัง ยะถาปาวุสโกเมโขธนะยันโต สวิชุโก ตถาโสปัจจุ ทาวัติสุสังกุโทอายะอะสะยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมระ เสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปะมะกรุงสุตวาพุทธสาสนังวีตะ ราเคหิปะกมุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสัพเพวิช ตะ สังคามา พยาตีตาสังยสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ